ราชาฤกษ์เป็นฤกษ์เฉพาะกิจเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี อธิบดี ผู้อำนวยการ ประธานกรรมการ ผู้จัดการ ผู้นำกิจการทุกสายงาน แสดงถึงความยิ่งใหญ่ สามารถชักจูงให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม เป็นฤกษ์ของบุคคลชั้นสูงดังกล่าว จัดงานใหญ่โตหรูหรา เต็มไปด้วยเกียรติยศชื่อเสียง เป็นงานระดับชาติและแสดงฝีมือ มุ่งให้ท่านผู้ใหญ่เมตตา ได้รับความช่วยเหลือในธุรกิจ ควบคุมกิจการ วางแผนงาน การปกครอง ได้คู่ครองที่ดีเหมาะกับงานของชาติ ของมหาชน ราชพิธี ฝังเสาหลักเมือง สร้างพระราชวัง สร้างเมือง สร้างคฤหาสน์ใหญ่ ตั้งคณะรัฐบาล เปิดรัฐสภา กระทรวงทบวงกรม ศาลสถิตยุติธรรม ธนาคาร อาคารของรัฐ พระราชทานปริญญาบัตร รายงานตัวรับตำแหน่งใหม่ เข้าหาผู้ใหญ่ เปิดการประชุมใหญ่ แสดงสุนทรพจน์ ออกตรวจงาน การมั่น งานมงคลสมรส ขึ้นบ้านใหม่ ลาสิกขา สามัญชนหาฤกษ์อื่นได้ควรเว้น เพราะตัวฤกษ์สูงตามความหมายของฤกษ์คือ ราชกิจของพระมหากษัตริย์ ดวงฤกษ์ในดวงนี้ต้องวางดาวอาทิตย์ พุธ พฤหัสบดี กับดาวเด่นให้เด่นไว้ ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรเป็นลาภะแก่อาทิตย์ หรือดาวอาทิตย์กับจันทร์ โคจรเป็นมุมตรีโกณแก่กัน กำหนดให้ดาวอุดเกษตร ราชาโชค เป็นหนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ แก่ลัคนาดวงฤกษ์ ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในราชาฤกษ์ได้